คนเรานี่ก็แปลกแปลดูไหนลุงเดง การมีเมีย มีปัวมีจ้ามีโลก ก็ว่าจะมาเติมเต็มในชีวิต มันเติมเต็มไม่ได้ เอาแล้วกันได้ลูกได้เมียได้มีครอบครัวแล้วเติมเต็มไม่ได้แล้วไอ้ได้เติมเต็มได้แต่ปั๊มน้ำมันเอาลูกเอา แต่ปั๊มน้ำมันอะไรเติมเต็มได้ฮะ ซึ่งที่ลุงเลี้ยงเคยฟังเพลงนี้ไหมอ่ะเพลงเลยเพลงใจเล็กเพลงกูแก้ววัน อ๋อกูแก้วอันนี้หนูชอบฟังไอ้นี่ลุงเลี้ยง หนูนั่งแน่งแน่งแล้วก็มาแจ้งหนูก่อนหนูแจ้งเขาบ้างแล้วก็เอาตั้งก็บัวนี่หนูชอบการเล่นเพลงนี้อัน เที่ยงใจได้มึง นายมีจังกัด เที่ยงใจได้เรื่องนายมีจังกัด คนไม่ตกเสียจังมาทำไรลุงเดียงกัด ไม่จะกัดดักปลากัดกายจังกัดเพลงอ๋อ แต่ว่าลุงเทงแต่แรกเคยเป็นนักร้องเหมือน ลุงเทงนี่เคยเป็นนักร้อง ลุงเทงอ่ะ แต่แรกกูเคยเปิดวงดนตรี ลุงเทงเคยเปิดวงดนตรีนู่นลุงเทง แต่แรกก้างเครื่องกูเป็นหมื่น เป็นหมื่นคนไม่เป็นหมื่นนี่คือ ตวดแม่เต้า เปื่อนยายเปื่อนตวดมาเต้นนั่งเครื่องเห็นว่าเป็นหมื่นอายุรวมกันเอาลูกเอา <laughs> อายุรวมกันแดนเซอร์เนี่ยมันต้องหาคนเจ้าเจ้านู่นด้วยช่วยเหมือนโคโยตี้วันนั้นนี่ลุงเลี้ยง ไม่ใจเอาคนแก่ไอ้นี่ดนตรีแต่แรกไม่ใจดนตรีแกอยู่ปิดกันเลย ซึ่งเขาเล่นกันดังเมื่อวานว่าลุงเด้งกันป่าเด็กไปออบ อะไรวะ ลุงเด้งกันป่าเด็กไปออบ ไปออบคืออะไรลุงเด้ง ไปออบอ๋อจึงไปออบนี่คืออะไร อ่ะมึงอย่างเด็กอย่าโลเลย ป่าไปออบแต่ว่าลุงเด้งกันออบ จึงป่าไปออบนี่คืออะไรลุงเด้งจะบ้างลุยจักทีดิอยากรู้นี่ว่าป่าเด็กไปออบนี่คืออะไร ว่ามึงอย่างเด็กคอยกว้างคอยโลต่อย่อยโล แล้วลุงเด้งลาวไว้ลุยกว้างมั่งเลยด่ะ มันลาวไม่ได้มันเรื่องคนเย้ย บอกก็ได้ บอกกับลาวก็เหมือนกันแหละปิดกันแหละ ลาวนั่นมันเป็นเรื่องแต่ว่าบอกนั่นมันเป็นรูโอ้ลุงเอา <laughs> ลุงเด้งว่าไม่ ว่ามีอะไรกันก็บอกกันมันลุงเด้งกับหนุ่ยกัน ก็เราอยู่กันอยู่วันลุงเด้งว่า ก้าวใจ ที่ลุงเด้งอย่าลืมนะทุกบาทที่แม่เต้าเดี๋ยวบอกหนุ่ยว่าคนเดียวว่าไอ้จ้องคนเพื่อนตาย ก้าวใจจึงจะจ้องคนนั้นลุงเด้งกันตายจึงหนูยังไม่ปลื้อ จึงนุ้ยที่ทำไม่ได้ลุงแดงจะคิดนะ ทำเลย ว่าไอ้ได้เอ้ย มีตาสองตา มีตีนสี่ตีน ไอ้ไรแมวไม่ได้ เดี๋ยวแต่ต่อไปนุ้ยแหลงกันก่อน ได้ ได้ แล้วเวลามันเห็นผีนะมันร้อง คือเวลามันเห็นคนนั้นมันจะร้องวักวักวัก วักวักวัก ซึ่งเวลามันชกสัตว์นั่น มันร้องแองแองแอง ไอ้ไร มา ปิด อ๋อ ทำไมมาไอ้ไร สุนัข อ๋อ จึงข้อต่อไป อย่าไล่ข้อแรงอ่ะ กูรีรับเรือนเลย ไม่หลายๆ หัวทีตู้ จักข้อกันนะลุงแดง เออ จักข้อ ไอ้ไร ไอ้ไรเอ้ย ไอ้ไรเอ้ย ไม่รู้ไอ้ไร ตาย เอา